รังที่ย4มิถุนายน2565เวลา9.30นาฬิกา30นาทีนายเดชาพฤึกพัฒนารักรองอธิบดีกรมสวัสิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานครั้งที่6ประจำปี2565ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิผู อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานผู้แทนกองนิติการผู้แทนสำนักงบประมาณผู้แทนกรมบัญชีกลางผู้แทนกรมส่งเสริมสหกรณ์ผู้แทนกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ผู้แทนฝ่ายนายจ้างผู้แทนฝ่ายลูกจ้างและผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าวเพื่อพิจารณาการกรองคําขอกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานตามโครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019ประจำปีงบประมาณพศ2565ของสหกรณ์เครดิตยูเนียนยามดะสมบูรณ์จำกัดจํานวน10ล้านบาททราบสถานะทางการเงินของกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานรายงานการบริหารสินเชื่อกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานประจำเดือนพฤษภาคม256 65ผลการดําเนินการให้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานประจําปีงบประมาณพศ2565ผลการสํารวจข้อมูลสถานประกอบกิจการต้นสังกัดของสหกรณ์อมรัพย์หรือสหกรณ์เครดิตยูเนียนผู้ใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน กาศคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานเร <Technical S 3> ื่องกำหนดกรอบวงเงินสำหรับการให้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานหากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใดมีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานใดที่กองสวัสดิการแรงงานและสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ อรอคุ้มครองสิทธิ์พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน